หรือกล่าวนินทาว่าร้ายผู้อื่น มันไม่ถูกไม่ควร เพราะในทางหลักของพุทธศาสนา ผู้ปฏิบัติพึงรู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น ในกรณีน้องไนซ์ก็ยกตัวอย่างอาจมีข้อถูกหรือข้อผิด ก็คนธรรมดาที่ไม่ได้ปฏิบัติหรือยังไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ก็ไม่ควรจะตำหนิหรือกล่าวหากล่าวโทษแต่อย่างใด จริงๆไม่ได้จะเข้าข้างใครนะคะ ก็ทำตัวเป็นกลางยกตัวอย่างให้ฟัง แต่สำหรับตัวดิฉันเองไม่ได้มีการแสดงการเชื่อมจิต ก็สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็จริงๆก็อยากจะเปลี่ยนเรื่องพูดนะคะ อยากจะพูดเรื่อง วิธีการปฏิบัติรักษาศีล และวิธีการนั่งสมาธิ วิธีการ ปฏิบัติบูชาเป็นยังไงนะคะ การกินวีแกน มังสวิรัติหรือเจมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เรื่องอาหารเสริมบำรุงสุขภาพมันดียังไงนะคะ แต่ว่าก่อนจะถึงเรื่องนี้เผอิญว่าก็ มันอดที่จะดูไม่ได้นะคะ ไอ้พวกคลิปที่อยู่ ใน YouTube นะคะ พวกคลิปที่แบบว่าโจมตีอาจารย์น้อง8ขวบนะคะ ก็คือ มันก็ยังเห็นคนที่แบบว่ามีอวิชชาในจิตนะคะ เอาจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่า เราไม่มีพลังอภิญญาเนี่ย เราไม่ได้ปฏิบัติธรรม เราไม่ได้แบบ มีการคิดบวก เราไม่ได้มีจริตที่แบบว่า สนับสนุนคนปฏิบัติ เราไม่ได้มีจริตมีจิตใจที่เป็นกลางเนี่ย ยังไงยังไงเราก็ต้องตัดสินไปในแง่ลบอยู่แล้วถูกไหมคะ แล้วถามหน่อยว่า ที่เขาออกมา ฟ้องสื่อหลายๆช่องเนี่ยค่ะ แล้วก็ฟ้องพิธีกรหรือฟ้องคนที่แบบว่า ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จนะคะ ที่น้องเขาไม่ได้พูด โดยเฉพาะเรื่องอ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้าอ้างตัวเป็น อะไรคะเป็น อะไรที่แบบว่ามันที่เขาไม่ได้พูดอะค่ะ แล้วก็คือสื่อเอาไปเขียน แล้วเอาภาพไปลง ก็เลยทำให้น้องเขาอาจารย์น้องเขาเสียหาย แต่ทีนี้ว่า เรื่องหลักคำสอนเนี่ยที่บอกว่าบิดเบือน ที่บอกว่าสำนักพุทธออกมาบอกว่าไม่มีในหลักคำสอนเนี่ย จริงๆก็อยากจะมาพูดย้ำๆเน้นๆบ่อยๆ ก็คือมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ เพราะจริงๆอ่ะ โดยส่วนตัวนะคะมองว่าการพาคนปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาญาณเนี่ย มันต้องมีเทคนิคถูกไหมคะ มันต้องมีกุศโลบาย แต่ถามว่าเรื่องลึกๆอ่ะ มันก็เป็นอจินไตยถูกไหม คำว่าอจินไตยหมายความว่า มันเป็นสันทิฏฐิโก อากาลิโก และเป็นปัจจตังนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตาทิพย์อ่ะ เราไม่มีตาที่สาม เราไม่มีตาญาณอ่ะ ญาณของอภิญญาญาณเนี่ย เราจะไม่ได้เห็นอะไรหรอกว่าถูกจริงไม่จริง แม้กระทั่งนะคะ แม้กระทั่งคนที่แบบว่า เป็นหมอดู มีโลกียฌาน มีตาเหมือนคล้ายๆว่ามีตาที่สามอ่ะ แต่ตาที่สามเหล่านี้มันก็ยังไม่ถูกจริงเต็มร้อยนะคะ มันก็ยังไม่ได้แม่นยำ ที่ออกมาบอกว่า ดวงเป็นอย่างนั้น ดวงเป็นอย่างนี้ดูแม่นอย่างนั้น ดูแม่นอย่างนี้ ถามว่า ถ้าเราถามทุกคนในโลกเนี้ย เขาจะตอบได้ไหมว่าคนเนี้ย จะเสียชีวิตเมื่อไหร่ จะตายเมื่อไหร่ จะตายด้วยโรคอะไร จะตายอุบัติเหตุเมื่อไหร่ ตอนอายุเท่าไหร่ แล้วจะลดทอนปัญหายังไง คือเขาก็ต้องตอบไม่ถูกทุกคนหรอกค่ะ เชื่อเถอะ แต่ว่าถามว่ามีหมอดูที่แม่นๆน่ะ ถึงขนาดว่าดูว่าเลขแบงค์มันมีเลขอะไร ก็ยังดูได้ แต่ถามว่าทุกอย่างมันเป็นอนิจจังใช่ไหมคะ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะคะ ทีนี้ถามว่า เวลาเราจะตัดสินใครเนี่ย ถ้าเราตัดสินเราคิดลบไปแล้ว เราปักใจเชื่อไปแล้วแหละว่าเขาไม่ถูกอ่ะ คือเราเอากิเลสไปตัดสินนั่นแหละ เราไปตัดสินแน่นอนเลยว่ามันไม่ถูกอ่ะ เราไม่พอใจอ่ะ เราไม่พอใจที่สอนแบบนี้ เราไม่พอใจที่เอามาอ้างเชื่อมจิตเนี่ย เราไม่พอใจที่ว่าเก็บค่าคอร์ส ไม่พอใจที่ว่า มีการสอนธรรมะแบบ เหมือนกับไปกราบไหว้เด็ก ไม่พอใจที่ว่าเด็ก8 ขวบเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะ ทำไมต้อง แบบว่า มาสอนตั้งแต่ยังเล็กอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเอาเด็กมาทำมาหากิน เอาเด็กมาเพื่อประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเราตีความหมายไปในแง่ลบเนี่ย มันก็ต้องลบอยู่แล้วนะคะ มันก็จบเห่เลย หมายความว่าเราก็จะไม่เห็นเรื่องดีๆ <laughs> เราจะไม่เห็นเรื่องดีๆของเขาเลย เราบอกว่าเขาอ้างตัวว่าเป็นพญานาค เป็นลูกพระพุทธเจ้ามาเกิด อ้างเชื่อมจิต อ้างทำท่าเชื่อมจิตอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราปิดกั้นแล้วอะเราตัดสินไปแล้วว่าเขาไม่ดีไม่ถูก เขาลวงโลก เขาไม่เหมาะสม เขาบิดเบือน เราตัดสินไปแล้ว ทีนี้ถามว่าเราตัดสินไปแล้วเนี่ย คนเรามันมีมิจฉาทิฏฐินะ มันมีเขาเรียกอะไรอะ ตัวกูของกูแบบเด่นชัดอะ มีใครบ้างล่ะที่บอกว่า ฉันตอนแรกอะ ฉันก็คิดอย่างนี้นะ ฉันก็คิดว่ามันไม่ดี มันไม่ถูกหรอก ไปไปมามา ฉันก็เลยรู้สึกว่า มันก็น่าจะถูกอยู่นะ มันน่าจะถูก อ่ะ แล้วมีใครบ้างที่คิดมาเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนึกคิดให้มันถูกต้องบ้าง ไม่มีค่ะ หาได้น้อย หาได้ยาก ก็ขนาดพระอริยะ พระอรหันต์ที่ยังไม่หมดกรรมอ่ะ เอาจริงๆอ่ะ เขาก็มีอวิชชานะ หมายความว่า เราจะไปบอกว่า พระอรหันต์ เราเชื่อว่าพระ คนนี้เนี่ย เป็นอรหันต์แล้วแหละ เป็นโสดาบันแล้วแหละ เป็นสกิทา คามีแล้วแหละ เป็นอนาคามีแล้วแหละ เราเชื่อเต็มร้อยเลย เราศรัทธาเต็มร้อยเลย เขาให้ทำอะไรเราทำทุกอย่างเลย อ่ะถามว่าเชื่อไปก่อนก็ไม่ได้เสียหายเพราะว่า ถ้าเขาเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็พ้นนรกไปแล้วการที่เขามาเผยแผ่ธรรมะการที่เขามีเทคนิคในการปฏิบัติการที่เขาไป รู้จักปริยัติปฏิบัติเขาปฏิบัติมาแล้วเขาเข้าถึงแล้วอ่ะเขาอาจจะถึงแต่ชาติที่แล้วหลายๆชาติมาแล้วก็ได้จนมาชาตินี้มันเป็นชาติสุดท้ายภายใน7ชาตินะคะบางคนก็มาบรรลุโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีถึงอรหันต์เลยในเวลาอันใกล้เคียงกันก็มีเชื่อไหมคะบางคนน่ะเขาแบบว่า ปฏิบัติจนบรรลุอรหันต์ในชาติเนี้ย แต่เขาต้องใช้กรรมนานมากบางทีเขาใช้กรรมเป็น10 ปีบางคนก็ใช้กรรมแบบเป็นแบบ ทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้ จนตั้งแต่แบบจนตอนเนี้ยจนมรณภาพไปเลยเป็นพระอริยเจ้าเป็นอรหันต์เจ้าอ่ะก็ยังไม่เป็นผลเลยหมายความว่าบรรลุอรหันต์ตั้งแต่อายุ20-30แต่ยังไม่ได้เป็นอรหันตผลเลยก็ยังก็มรณภาพไปก็มีเพราะด้วยเหตุของปัจจัยก็คือว่า บางคนน่ะบำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์มาใช่ไหมคะ พระโพธิสัตว์เนี่ยมีบุญมากบารมีมากแล้วก็มีกรรมมากด้วย ก็คือยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าบุญคืออะไร ทานคืออะไรศีลคืออะไรสมาธิคืออะไรจริงๆถ้าเราแยกมันก็แยกได้อย่างบุญเนี่ย หมายความว่าเราทำอะไรก็ทุกอย่างที่มันเป็นความดีอ่ะเราเผยแผ่ธรรมะก็คือบุญเราทำทานก็คือบุญเรานั่งสมาธิก็คือบุญ เรา ปฏิบัติธรรมก็คือบุญ แล้วทานคืออะไรทานก็คือการให้การเสียสละ ทานก็คือแบบว่า ทานบารมีมันเกี่ยวกับ การให้ทานอ่ะการให้สิ่งของอ่ะ คือเป็นสิ่งของภายนอกนั่นแหละการถวายรถถวายบ้านถวายเงิน ถวายอาหารถวายปัจจัยเครื่องอุปโภคบริโภคถวายแก่พระสงฆ์ ให้คนยากคนจนให้เพื่อนฝูงให้พ่อแม่พี่น้องหรือให้ใครก็แล้วแต่เนี่ยเขาเรียกว่าทานยิ่งขยันให้อ่ะมันก็ยิ่งดียิ่งให้มากๆมันก็ยิ่งดีแต่พระพุทธเจ้าสอนให้แบบมีสติให้แบบมีสัมปชัญญะ แต่สมัยก่อนที่ฟังพระไตรปิฎกมาการให้มันดีหมดเลยนะ ให้จนตัวตายอ่ะ <laughs> ให้จนแบบว่าให้บ้านให้ทุกอย่างให้ลูกให้อะไรหมดให้ทุกอย่างเลยก็คือแบบว่าเสียสละทุกอย่างให้ผู้อื่นอ่ะถามว่ามันก็ยังได้บุญได้บารมีได้ทานอยู่ดี แต่คำว่าบารมีเนี่ยมันรวมค่ะมันเป็นคำรวมจากการทำบุญนั่นแหละทำบุญก็คือไปวัดทำบุญทำนู่นทำนี่ที่เป็นบุญนั่นน่ะเรียกว่าบารมีหมดเลย เรียกว่าบารมี แล้วก็ทำการทำทานก็รวมตัวก็เรียกบารมีเหมือนกัน ก็คือคำว่าคนที่มีบารมีก็คือจะมีทั้งศีลสมาธิปัญญาเพียบพร้อมนั่นแหละเขาเรียกว่าบารมี ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นพระอริยพระอรหันต์ได้ไหมได้ แต่โดยเฉพาะห้ามขาดเลยก็คือว่าห้ามขาดคำว่าศีล สมาธินี่มันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ ปัญญามันก็ต้องมีอยู่แล้วสติมันต้องมีอยู่แล้วแหละ มันถึงบรรลุธรรมได้ถูกไหมคะ แต่เขาเรียกว่าบารมีมันต่างกัน ถ้าบารมีมันเหมือนกันเวลาบรรลุมันก็ต้องบรรลุเหมือนกันถูกไหมคะนี่การบรรลุมันก็ยังแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นคำสอนเนี่ยเทคนิคการปฏิบัติเขาเรียกว่ากุศโลบายมันมีความแตกต่าง แต่ถ้าเราไปยึดว่าในพระไตรปิฎกไม่มีคำนี้ไม่มี แบบนี้ไม่มี ก็ถ้าเขาสอนให้ไปมุดน้ำก็ว่าไปอย่างใช่ไหมเขาสอนให้ไปทำอะไรที่มันผิดวิสัยของการทำสมาธิ อันนี้มันเป็นดราม่าเรื่องเชื่อมจิตโดยเฉพาะนะคะ เราก็จะตีประเด็นไป1ประเด็น2ประเด็น3ประเด็น4ประเด็น5ประเด็นนะคะ ก็จะพูดให้ครบนะคะ อันนี้ไม่ได้บอกว่ามาเข้าข้างอาจารย์น้อง8ขวบนะ แต่ให้พิจารณาธรรมะให้วางใจเป็นกลาง เราไม่ได้อยากเห็นแบบคนในศาสนาพุทธทะเลาะกัน แล้วคนก็มาบอกว่าออกมาปกป้องศาสนา แต่ก็ยังใช้คำหยาบคาย ใช้คำด่าทอหมิ่นประมาท แล้วก็มาบอกว่าตัวเองถูก ตัวเองไม่ผิด ที่เผยแผ่ข้อมูลอันเป็นเท็จ ก็บอกว่าไม่ผิดอย่างเงี้ยมันจะ
คนว่ากูดีก็มี คนว่ากูไม่ดีก็มี แต่ว่า อย่าไปหลง เขาว่าดีก็ช่างเขา เขาว่าชั่วก็ช่างเขา ดีหรือชั่วมันอยู่ที่ตัวของตัวเอง เขาว่าดีก็ช่างเขา คนมายกย่องสรรเสริญเยินยอ ก็มี